สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับพิมอีกหนึ่งสัปดาห์ที่หัดศาสตร์นะคะลุคนี้เป็นลุคสไตล์แบบ elf queen นะคะคือหน้าซีด ตาเข้มมาเลยนะคะก็แต่งไม่ยากมากค่ะใช้อายแชโดว์แค่ สองสาม สีเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากทราบว่าลุคนี้แต่งไงนะคะติดตามชมได้เลยค่ะขั้นตอนแรกของวันนี้นะคะพิมจะลง บี บี ก่อนนี้เป็นแบบประเภท sample ทั้งหลายที่ได้มานะคะก็จะใช้ไม่ต้องเยอะมากนะคะ บี บี นี่คือพยายามลงน้อยๆทีละจุดแบบแตะๆทิ้งไว้ก่อนนะคะแล้วแต่บางยี่ห้อเนี่ยมันจะ แห้งเร็วมากเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องแบบประเมินนะคะอันนี้คือพิมเคยใช้มาแล้วสองครั้งมันก็แบบว่าโอเคมีความชุ่มชื่นค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ไม่แห้งเร็วมากนะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะแบบว่าใช้จุดๆแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออกไปได้แต่ถ้าเกิดว่า ยี่ห้อไหนหรือว่ายี่ห้อที่คุณใช้อยู่เนี่ยนะมันแบบว่าพอลงปุ๊บแห้งปั๊บแบบนี้นะคะ แนะนำว่าลงทีละน้อยน้อยๆมากๆเห็นไหมอันนี้มันจะเป็นแบบประเภทเกลี่ยได้นะคะ สำหรับคิ้วนะคะมาอีกแล้วเอ๊ะทำไมวันนี้ช่วงนี้มีแต่ลุคที่แบบว่าคิ้วบางๆกันนะคะสงสัยตอนนี้กำลังฮิตกันขั้นแรกก็คือพิมจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะที่มันเป็นแบบแท่งแบบนี้เป็นเนื้อครีมหนาๆนะคะในการที่ลงทับก่อนบางจริงถ้าเกิดอยากจะให้เหมือนในแบบเนี้ยนะคงจะต้องโกนคิ้วกันไปเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า คนไทยเนาะคนเอเชียผมดำคิ้วดำอันนั้นแบบทองสนิทเลยนะคะ ก็ทำได้เท่าที่ทำนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้สึก ชอบที่จะเห็นหน้าตัวเองแบบดูซีดลงไปเพราะคิ้วหายหรือว่าดูโล้นกว่าปกติที่เคยเป็นเป็นเนี่ยก็คือเขียนคิ้วปกติธรรมดาไปได้เลยค่ะแล้วก็ใช้เจ้า spoon brush นะคะ ปัดแนวคิ้วนิดนึงค่ะ อย่าปัดแรงมากนะไม่งั้น เจ้าคอนซีลเลอร์ที่ลงไว้มันก็จะกระเด็นหายไปหมดนะคะจากนั้นให้ใช้เป็น มาสคาร่าแบบปัดคิ้วนะคะใช้สีที่อ่อนกว่าคิ้วปกติของเราเล็กน้อยนะคะมันจะได้แบบช่วยให้ดู soft ลงนะคะทำให้หน้าเราดู soft ลงอันนี้พิมก็ใช้เป็นสีน้ำตาลนี้พยายามขูดออกให้เยอะที่สุดนะคะไม่งั้นบางทีมันจะติดเป็นก้อนแต่ถ้าเกิดติดเป็นก้อนก็ไม่เป็นไรสามารถเขี่ยออกได้นะคะวิธีการก็คือว่าเราไม่ต้องการคิ้วเต็มรูปนะคะเพราะนั้นเราไม่ไม่จำเป็นต้องแบบเก็บทุกเส้นก็ได้เราเก็บในแนวที่เราอยากจะให้มันเกิดเส้นคิ้วตามแบบของแบบนะคะเพราะนั้นเนี่ยวิธีขั้นตอนแรกคือว่าปัดสวนย้อนกลับขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการเคลือบเส้นคิ้วจากด้านล่างขึ้นมาก่อน อย่างนี้อาจจะดูงงๆขนคิ้วดูฟูๆ แบบนี้นะคะ พัดๆเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ปัดกับ แนวปกติ เป็นการเคลือบที่ขนคิ้วด้านบนนะคะ ปิดให้สนิทด้วยนะคะไม่งั้นถ้ามันแห้งแล้วคุณก็จะเสียดายเพราะมันจะใช้ได้ไม่นานมากค่ะดังนั้นพัด ให้มันเซ็ตก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้เจ้า spoolie brush อันนี้ค่ะ ปัดอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อเอามาสคาร่าคิ้วส่วนเกินที่แบบมันแห้งแล้วเนี่ยออกไปเสร็จแล้วเราก็จะทับด้วยอายแชโดว์ที่สีอ่อนๆเพื่อช่วยให้มันดู fade มากขึ้นนะคะแต่มองตรง fade มากขึ้นก็ได้เท่าที่ มันจะได้เพราะว่าอย่างนะ อย่างที่บอกนะคะคิ้วเราคนเอเชียมันจะไปแบบซีดขนาดนั้นคงต้องโกนทิ้งนะคะจากนั้นใช้เนี่ยค่ะ พิมใช้เป็นอายแชโดว์ที่เป็นสีประมาณอย่างนี้หรืออันนี้นะคะแตะบนแปรง แล้วก็ แท็บไปบนคิ้วอย่างนี้เลยค่ะ ช่วยให้มันดูแบบว่าจางลงมากขึ้นนะคะมันก็จะลงไปเกาะกับเจ้าคอนซีลเลอร์ที่อยู่ด้านล่างเมื่อสักครู่นี้อันนี้พิมพ์ลงละ ลงให้เห็นอีก แล้วก็เกาะกับมาสคาร่าคิ้วเมื่อสักครู่ด้วยนะคะตอนนี้คิ้วเราก็จะดู จืดลงไปบ้างแล้วนะคะพิมแต่งไกด์ตาหนึ่งข้างเสร็จแล้วนะคะอันนี้ต้องให้ดูใกล้ๆหนึ่งเพราะว่าถ้าดูไกลๆมันจะดูเหมือนแบบเอ๊ะดำๆไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยสีที่ใช้นะคะวนด้านนอกเนี่ยจะเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มๆอมม่วงนะคะแล้วก็สำหรับตรงด้านในที่เป็นดูเป็นขอบๆแบบชัดๆไหมคะก็คือจะเป็นอายไลเนอร์สีดำแล้วก็ทับด้วยอายแชโดว์ฝุ่นสีดำนะคะก็คือจะเป็น อายแชโดว์เนี่ยวนรอบทั้งตาเลยนะคะทั้งทั้งบนและข้างล่างแล้วก็ข้างล่างก็ค่อนข้างหนาซะด้วยนะคะแล้ววันนี้ติดขนตาที่แบบว่าหนาพิเศษเพราะจากในลุคเนี่ยคือแบบหนาบึกมากเลยค่ะก่อนที่จะไปเริ่มที่ดวงตากันนะคะวันนี้พิมจะเอา tint แบบนี้นะคะลงที่ริมฝีปากก่อนเพราะว่าปากเนี่ยพิมคิดว่าเขาไม่ได้ลงลิปสติกเลยนะคะลงแค่ tint อย่างเดียวเพราะฉะนั้นลงทิ้งไว้ก่อนได้เลย เดี๋ยวพูดไปพูดมาระหว่างทำวิดีโอมันก็ ซีดลงไปบ้างนะคะ บางทีพิมก็ไม่ค่อยชอบใช้ tint เท่าไหร่นะพิมรู้สึกว่ามันแบบว่า กลิ่นมัน หอมหวานเกินพิกัดไปเล็กน้อยนะมาขั้นแรกเลยนะคะสำหรับดวงตาก็คือพิมจะใช้เป็น Eyeshadow Cream Stick นะคะที่เป็นสีดำแบบนี้หรือถ้าเกิดคุณไม่มีจะใช้เป็นอายไลเนอร์ก็ได้นะคะที่เป็นแบบดินสอแบบนี้เราก็จะใช้วิธีการเอาเจ้าเนี่ยค่ะวาดให้มันเป็นแบบว่าเป็นโครงทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะว่าเราอยากจะลงอายแชโดว์สีออกไปไกลมากแค่ไหนและเป็น shape ไหนนะคะ ไม่ได้ต้องลงหนามากนะคะเราแค่ต้องการแบบว่าให้มันเป็น base ของสีที่เราจะลงเท่านั้น รวมไปถึงขอบตาล่างด้วยนะคะ ก็ตรงช่วงหัวตานิดหน่อย จากนั้นใช้นิ้วนะคะค่อยๆกด เพื่อทำให้เจ้าครีมเบสเนี่ยค่ะมัน กระจายตัวแล้วก็เนียนมากขึ้นนะคะเมื่อกี้ก็คือแบบว่าเป็นจุดๆๆหรือถ้าเกิดใช้วิธีขีดเราก็จะเป็นปื้ดๆเอานะคะ ขอบตาล่างด้วย กระเถิบถอยออกมาไกลๆจากกระจกนิดนึงนะคะเวลาแต่งหน้าเนี่ยก็คือต้องดูให้สองข้างมันค่อนข้างจะ balance กันมันอาจจะแบบไม่เท่ากันเป๊ะหรอกนะคะเพราะว่านะเรามือมนุษย์นะคะไม่ใช่แบบ เครื่องจักรสีที่พิมจะใช้วันนี้นะคะพิมจะใช้สีนี้ สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะในการลงรอบดวงตาแล้วก็ใช้สีดำนี้ในการเซตอายไลเนอร์แล้วก็จะใช้ สีที่ขาวที่สุดสีนี้นะคะในการไฮไลท์ที่ใต้คิ้วเราก็มาลงสีแรกเลยค่ะเพราะว่ามันจะมีสำคัญอยู่แค่สองสีนี้เท่านั้นเองเนี่ยนะคะ ค่อยๆเริ่มลงจากตรงช่วงเปลือกตา เราต้องการให้สีมันดูเข้มข้นมากที่สุดตรงช่วงจากขอบตาแล้วก็ไล่ออกไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆจางออกไปเรื่อยๆ การที่ใช้อายแชโดว์ที่มันเป็นสีน้ำตาลแบบเหมือนของในแบบนี้คือมันอาจจะดูเหมือนว่าหูลุคนี้แรงมากเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามองจากไกลๆแต่งไปสักพักหนึ่งนะคะพอเข้าเริ่มช่วงระหว่างวันเนี่ยพอสีมันเริ่ม เฟดลงนิดหน่อยจางลงนิดหน่อยเนี่ยก็จะค่อยๆเห็นนะคะว่ามันเป็นสีน้ำตาลเพราะนั้นมันจะดูซอฟต์ลงเยอะเลยค่ะ ค่อยๆนะคะพิมแนะนำว่าเวลาเลือก eye shadow brush หรือแปรงที่ลง eye shadow เลือกแบบที่ประเภทที่หัวมันมีความแหลมนิดนึงอย่างนี้ก็ดีนะคะมันจะได้แบบว่าสามารถที่จะเข้าตามพวกมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราต้องการได้เพราะบางทีเนี่ยเราก็ขี้เกียจจะเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวก็แปรงอันใหญ่เดี๋ยวก็แปรงอันเล็กถ้าแบบนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้ด้านแบะแปะแปะของเขาเนี่ยค่ะในการลงสีที่พื้นที่ใหญ่ๆนะคะแล้วก็ใช้เจ้าแปรงตรงหัวเนี่ย เข้าพื้นที่เล็กๆหรือว่า ลงเส้นอย่างนี้ได้นะคะ ลุคนี้เนี่ยคือพิมจะลงคอนซีลเลอร์ทีหลังตอนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะเพราะว่า สีดำสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ค่ะมันสามารถจะตกลงมาติดตรงหน้าแก้มได้เยอะมากกว่าปกตินะคะ เราก็จะทำความสะอาดกันทีเดียวเลยไม่ต้องแบบว่าลงคอนซีลเลอร์กันหลายๆรอบ ลงสีตรงช่วงหัวตาลงด้วยนะคะเพราะว่าของเขาเนี่ยล้อมกรอบดวงตาเลย ขอบตาล่างก็ออกมาค่อนข้างไกล เยอะทีเดียว ใครที่นอนไม่พอเป็นแพนด้าลุคนี้เป็นทางเลือกมากๆ ถอยออกมานะคะดูกระจกว่าสองข้างมัน เป็นอย่างไรบ้างมัน balance กันบ้างไหมนะคะ อย่างนี้รู้สึกว่าข้างนี้เนี่ย ด้านบนมันไม่สูง ไม่สูงพอแล้วก็ไม่ไม่ไกลพอนะคะมันต้องเพิ่มสีออกไปอีก แต่งหน้าก็เหมือนวาดรูปอย่างเงี้ยนะคะก็คือค่อยๆวาดบางทีก็ต้องมีลบบ้างอะไรบ้าง พลาดบ้างอะไรบ้างนะคะ อย่าซีเรียสค่อยๆแต่งแล้วก็ค่อยๆเขาเรียกอะไรลบแก้ลบอะไรอย่างงี้ไปบ้างก็ได้คนแบบโอ้โหไม่ได้เลยแต่งแล้วเดี๋ยวมันต้อง perfect เงี้ยถ้าเกิดไปรอ perfect ก็พอดี ไม่ได้แต่งสักทีนะคะ บางทีต้องแบบว่าลอง คือแบบบางทีซื้อเครื่องสำอางมาแล้วอยากจะให้แบบใช้ให้คุ้ม <laughs> แทนที่จะแบบเอาไปวางไว้เฉยๆนะคะจากนั้นใช้นี่เลยค่ะผมใช้เป็น pencil eyeliner นะคะสีดำธรรมดาธรรมดาธรรมดา ก็ดัดเลื่อนเขาออกมาเยอะนิดนึงนะคะแล้ววิธีทำก็คือว่าให้ จับตรงหนังตาตรงนี้นะคะแล้วก็ดูแนวจากช่วงหางตาตรงนี้ เราจะเขียนขึ้นไปให้มันเป็น เชฟแบบนี้ค่ะเพราะนั้นเนี่ยหางด้านหลังเนี่ยจะออกแนวตั้งๆนิดนึงจะไม่ได้เฉียงแบบนี้นะคะให้ออกเป็นแนวเนี่ยค่ะเปิดออกไปแค่นิดเดียว สำหรับพิมพ์แล้วเนี่ยนะคะความสูงก็คือจะต้องเลยชั้นตา หลังจากที่พอลืมตาแล้วเนี่ยก็คือจะต้องเลยชั้นตาขึ้นไปอีกนะคะไม่งั้นเนี่ยเพราะเกิดว่าอยู่ต่ำมากเนี่ยเวลาลืมตาเราจะมองไม่เห็นนะคะ ต้องใช้ดึงนี้นิดนึงช่วย เอนศีรษะไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ลากกลับมาที่ตรงช่วงหัวตา โอเคแล้วเห็นไหมอันนี้ก็เริ่มเป็นเชฟจากนั้นก็ค่อยๆเติม พิมพ์ว่าขั้นตอนที่ยากที่สุดของการเขียนอายไลเนอร์ก็อย่างเงี้ยนะคะคือการกำหนด shape ของมัน แล้วก็เขียนกรอบด้านนอก เพราะว่าพอเราลง shape ลงไปได้แล้วเนี่ยแค่ระบายด้านในก็ ง่ายๆแล้วนะคะ แต่ลุคนี้ยากนิดนึงตอนเขียนอายไลเนอร์เพราะว่า สีที่เราลงไปตอนแรกเนี่ยก็แบบน้ำตาลใกล้เคียงดำมากนะคะ ทำให้บางทีมองขอบมองอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างยาก ค่อยๆเติมได้ค่ะสีไม่ต้องรีบ จากนั้นนะคะเอาแท่งเดิมแบบนี้เขียนที่เส้นน้ำตาด้านใน ระวังนิดนึงนะคะเวลาเขียนที่เส้นน้ำตาด้านในก็อย่าให้หลุดมือ จิ้มลูกตา เป็นอันตรายมากค่ะสำหรับคนที่เคยถามเข้ามาว่า พี่คะเขียนแล้วแบบมันแสบตามันเจ็บมันอะไรอย่างนี้พิมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณตาเซนซิทีฟขนาดนั้นอย่าเขียนเลยเพราะว่าไม่คุ้มนะคะถ้าเกิดดวงตาเป็นอะไรขึ้นมาไม่บอกตรงไม่มีอะไรคุ้มแค่แบบได้แต่งหน้าสวยๆแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันแต่ว่าเสียตาไปนี่ไม่คุ้มสุดๆเลยนะคะจากนั้นพิมใช้ อายแชโดว์สีดำนะคะกับแปรงหัวเล็กๆแบบนี้ในการเซต อายไลเนอร์เมื่อสักครู่ เห็นไหมว่ามีเศษสีดำกระเด็น นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องลงคอนซีลเลอร์ทีหลังนะคะ เจ้า อายแชโดว์สีดำอันนี้เนี่ยคือเป็นสีดำที่แบบดำดำดำจริงๆดำมากทำให้เวลา ลงกับ อายไลเนอร์แบบนี้ค่ะแล้วมันทำให้ดูแบบหูคมชัดมากเลยนะคะ ช่วยได้มากๆเลยอย่าลืมที่จะเติมสีเข้าไปตรงช่วงช่องว่างระหว่างขนตาด้วยนะคะมันจะช่วยให้ดูลุคเนี้ยแบบคมเข้มมากยิ่งขึ้น อย่าลืมขอบตาล่าง เซตเจ้าอายไลเนอร์ที่อยู่ตรงเส้นน้ำตานะคะ แปรงนี้ต้องยิ่งระวังอย่างเลยนะคะถ้าจิ้มเข้าไปโดนตาก็ บางทีน้ำตาไหลพรืดออกมา เละไปหมดเลยนะคะเครื่องสำอาง เท่านี้เองนะคะก็เสร็จแล้วกับ เจ้าสีสันทั้งหลายนะคะแม้ว่ามันจะเสร็จแล้วบางทีอย่างเงี้ยพิมก็จะกลับมาเช็คอีกทีที่บอกคือต้องถอยออกมาอีกทีนะคะแล้วดูสูงไหมพอไหมนะคะอย่างตรงนี้พิมเติมสีน้ำตาลนิดนึงอ่ะให้มันดูแบบว่า
กับตัวพิมเองถึง
balance กันมากขึ้นนะคะสองข้างเพราะไม่งั้นข้างนี้มันดูแบบว่าเล็กกว่า วงสีน้ำตาลเนี่ยค่ะดูเล็กกว่าข้างนู้นนิดหน่อย เก็บรายละเอียด แล้วก็รวมไปถึงขอบตาล่างให้มันดูแบบว่าเส้นมีความหนาออกมาเท่าๆกันนะคะ บางทีขอบตาล่างเนี่ยก็สำคัญนะข้างนึงแบบว่าเขียนมาถึงกลางตาข้างนึงเขียนตรงเฉพาะหางตานะคะมันจะดูฮามากเลยเพราะมันดูแบบว่า ดูไม่เท่ากัน เติมแก๊ปเติมอะไรแบบนี้นะคะ ให้มันดูแบบว่า เต็มๆนิดนึงจากนั้นนะคะพิมจะใช้ เจ้าขนตาปลอมอันนี้ซึ่งเป็น แผงหนาเต็มใหญ่ ดูก็รู้ว่าขนตาปลอมชัวร์ๆนะคะไม่มีทางที่มีขนตาอย่างนี้ได้ก็คือแบบเต็มแผงเลยนะคะตรงปลายเป็นแหลมๆนิดนึงตรงช่วงหัวตาจะสั้นกว่าหางตานิดนึงนะคะแล้วก็มีความงอนพอสมควรพอติดเนี่ยพิมก็ติดตามแนวขนตาธรรมดาพิมเลยนะคะไม่ได้ติดยกขึ้นเพื่อช่วยยกเปิดตาแต่อย่างใดเดี๋ยวพิมไปติดขนตาปลอมตาปลอมแต่งสีสันที่ตาเสร็จไปแล้วนะคะมาถึง
ติดขนตา
ตรงใต้คิ้วบ้างค่ะใต้คิ้วใช้สีนี้นะคะสีที่ขาวที่สุดที่อยู่ใน palette นะคะ ลงตรงช่วงใต้คิ้ว แล้วก็สามารถที่จะเอาเจ้าสีเดียวกันนี้นะคะแปะแปะลงไปบนคิ้วด้วยนะคะช่วยให้แบบว่ามันดูซีดๆจะได้คิ้วไม่เข้มมากเกินไปนะคะตามแบบที่เราต้องการที่อยู่ใน ลุคของนางแบบนะคะส่วนใต้ตาตรงนี้เละเทะเห็นไหมคะข้างนี้เนี่ยพิมพ์คลีนแต่ตอนนี้พิมพ์แต่งไกลไปเรียบร้อยเพราะนั้นใช้ที่เป็นคอนซีลเลอร์นะคะสีอ่อนๆหน่อยหรือปกติก็คือจริงๆแล้วสีที่คุณใช้อยู่ปกตินะคะไม่ได้ต้องแบบว่าไปหาซื้ออะไรมาใหม่นะคะพิมก็จะใช้วิธีแตะลงใต้ตาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่อยๆไล่ไปแบบนี้ คือ two in one เลยทั้งทำความสะอาดสิ่งที่มันตกลงมา ติดใต้ตานะคะแล้วก็ ช่วยให้ ช่วงใต้ตาตรงนี้ค่ะดูสว่างมากขึ้นก็เสมือนเราลงไฮไลท์ให้หน้าเราด้วยนะคะ ประเด็นสำคัญคืออย่าปืดเข้าไปแบบว่าเก็บ <laughs> เจ้า อายไลเนอร์อายแชโดว์อะไรของเราออกมาสมดนะคะ หลังจากนี้คือค่อยๆเกลี่ย ขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ด้วย ก็คือจะดูสว่าง มากขึ้น อาจจะให้เวลาเขาสักพักนะคะในการเซ็ตตัว มาถึงสองขั้นตอนสุดท้ายนะคะแก้มนะคะ พิมพ์ใช้ที่เป็นสีส้มปรี๊บๆขนาดนี้เลยนะคะเพราะนั้นเวลาที่คุณเอาแปรงแตะลงไปแล้วเนี่ยนะคะเคาะทิ้งบ้างนะคะไม่งั้นมันจะเข้มเกินไปนอกจากว่าวันนั้นอยากจะปัดแก้มให้มันดูเด็ดเป็นพิเศษนะคะก็คือ เข้มไม่ต้องเคาะออกอะไรประมาณนี้เลย ก็จะลงจากตรงช่วงแนวไหล่ผมนะคะแล้วก็ลากเข้ามา แล้วก็พยายามเกลี่ยนะคะให้มันดูซีดๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าในแบบเนี่ยเขาลงเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นจริงที่พิมคิดก็คือว่าไอ้เจ้าทีนที่ลงตรงปากเนี่ยนะคะตอนแรกก็ดูเข้มกว่านี้เยอะเลยแต่ว่าพอ แต่งหน้าไปด้วยพูดไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะพอทาไปมันก็จะเริ่มซีดลงค่ะมาข้างนี้บ้าง ค่อยๆลากสีออกมานะคะ และแน่นอนค่ะถึงขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นอะไรไปไม่ได้สำหรับพิมพ์แป้งนะคะคือจะเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งธรรมดานะคะใช้แปรงลงเพื่อความเบาบาง อันนี้ก็คือทั้งเซต บี บี ครีมตอนแรกนะคะเดี๋ยวก็จะเจ้า เขาเรียกอะไร คอนซีลเลอร์เมื่อสักครู่นี้นะคะสามารถที่จะปัดแป้งเนี่ยนะคะทับไปบนคิ้วด้วยได้เลยนะคะเพื่อให้ดูดูซีดลงไปอีกหนึ่งจุดหนึ่งจังหวะ แล้วก็แน่นอนใต้ตาเซตเจ้านิสะ ถ้ายังจะมีฝุ่นที่ตกลงมาอีกนะคะมันก็จะได้หายออกไปด้วย ลุคนี้ดูซีดมากนะคะซีดเหมือนกับในแบบนะ เอาละค่ะแล้วลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นประเภทแบบว่า ออกแนว Elf Queen หรือแบบอะไรแบบนี้ Warrior อะไรอย่างนี้นิดๆนะคะคือแบบว่า คิ้ว sexy แล้วก็ตาจัดเต็มบล็อกประมาณว่า ลุคแบบนี้นี่คือสามารถที่จะออกไปข้างนอกเวลาเจอแดดคือมันทำให้ รู้สึกว่าแดดไม่เปรี้ยงมากอะไรอย่างนี้ป่ะคะคือว่าตาเรามันเข้มมากเลยแบบนี้นะมันจะทำให้ดูเป็นเป็นเงาลงมานะคะเอาละค่ะลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณน่าจะลองเอาไปแต่งได้นะเพราะมันไม่ยากมากนะคะใช้อายแชโดว์แค่สองสีเท่านั้นเองนะคะเอาละค่ะหวังว่าคุณจะชอบเรากลับมาเจอกันในสัปดาห์ถัดๆไปนะคะทางหรรษาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ